ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านสวน ณ หัสดินนะคะ อันนี้โอก็สั่งน้ำน้ำสตรอเบอรี่ปั่นนมสดนะคะ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท แค่นี้นะ เดี๋ยวโอจะพามาดูบรรยากาศข้างๆ ถือว่าสวยมาก อันนี้คือเข้ามาข้างในในโซนของสั่งเครื่องดื่มนะคะ ก็ข้างนอกก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวรอน้ำก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูด้านนอกกัน ในส่วนของที่นั่งนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย เนี่ย แต่โอนั่งตรงนี้ นี่ก็สวยสีเขียว อืม แล้วฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ สวยๆ สตรอเบอรี่นมสดได้แล้วค่ะ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวโอจะพาทุกคนไปไปดูด้านนอกกันเลยนะคะ ทุกคนบรรยากาศข้างนอกดีมาก เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ถือว่าบรรยากาศดีมาก ทุกคนแบบ คือข้างๆมันเป็นทุ่งนา โอ้ชอบมาก คือดีอ่ะ อืม อันนี้ห้าโมงครึ่งคนยังเยอะอยู่เลยนะคะ คือพอเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะมีหลาย เขาเรียกว่าหลายหลังหรือเปล่าทุกคน คือแบบสามารถเข้าไปแวะ กินน้ำ ดื่มน้ำ หรือว่าสั่งอาหาร สั่งเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีหลาย หลายที่ ถ้าเป็นตรงที่โอถ่ายอยู่ก็จะเป็นบ้านสวน ณ หัสดิน ถ้าเป็นฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นบ้านเกาะ โอก็อ่านตามป้ายนะ ส่วนฝั่งนู้นนะคะ เหมือนเขาจะสร้างเพิ่มเลยทุกคนให้ใหญ่กว่านี้อีก เฮ้ยคือเลิศมาก ทุกคนต้องมานะคะ ใครที่อยู่สุรินทร์เนี่ยต้องมาแล้วนะคะ อืม สวยอ่ะ ฝั่งนู้นพระอาทิตย์ตก ตรงนี้นะคะ ก็จะมีแพะด้วยนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไป อืม ตรงนี้จะเป็นบ่อเลี้ยงปลานะคะ มีที่ถ่ายรูปนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคน คือมันกว้างมากนะคะ แต่จะเสียค่าเข้านะสาม คือถ้าคนโตสามสิบบาทนะคะ ก็ไม่แพง เหมาะ เหมาะกับการแบบมาสูดบรรยากาศมากๆ เดี๋ยวอูจะให้อาหารแพะกัน นี่บ้านแกะ ตรงนี้เป็นบ้านแกะนะคะ ก็จะมีแกะ แกะ แกะหรือแพะ โอ้จะถ่ายแต่ละมุมนะทุกคนว่ามุมไหนสวยบ้าง ทุกคนต้องลองมานะคะ บรรยากาศดีมาก ฟีลเหมือนเขาใหญ่เลย ฟีลเหมือนเขาใหญ่เลยทุกคน ตอนกลางคืนก็สวยมากนะทุกคน
ชอบหรือไม่ชอบยังไงฝากกดติดตามคลิปนี้ให้โอด้วยนะคะ เดี๋ยวโอนะคะจะพาไปดูในส่วนของการท่องเที่ยวแต่ละที่นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ